ครับ <laughs> สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมสวัสดี ผู้ที่ เข้ามารับชมทุกคนนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนี่มาพบรังแรกครับยศตั้มนะครับผม
ไหนวะ
นะครับนี่กับพลานดำแล้วก็จีจับกับทุ่งนี่นะครับผม
ขอแจ็ค
พลานดำแล้วจีจับกับทุ่งนี่นะครับรังนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นๆครับพลานดำเดี๋ยวตากล้องจุดก็หมองมากันก็ เอาเล่นๆแล้ว
รับไม่ได้
วางสายก่อนครับผมเลยครับมาจิกโชว์มา เดี๋ยวกันครับที่ตากล้องจุดก็หมองติดนะครับผมก็มองตากล้องไม่ค่อยติดครับผม เอาครับอะไรครับ อันนี้พานดับนกข้าวไปแล้วครับผม
หมูป้ามันเอาเอา
ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับรังยกแข่ครับผมนะครับผม นะครับ โอ้ยหลังพอทำจะเลยครับผม พอเริ่มทำเยอะเลยครับแต่ก็เอาแล้วครับบ่ออยู่ในป้าโผล่นะครับผม นะครับพอเริ่มทำเนี่ยครับผมไปไหนก็ต้องเอานะครับผม บ่อรังมันเขาไม่ง่ายสิครับบ่อยไหวก็เสียเวลาลงมาเนี่ยครับผม ในปลานนะครับผม พอเริ่มทำนี่เลยนะครับผมโอ้ยกุดุดนะครับหัวน้ำหวานนะครับผม
ตอนนี้ก็โทรไม่หยุด
นะครับ อันไหนเราก็ต้องเอานะครับรังก็ยศตั้มเองครับผม นะครับผมช่วยเราช่วยครับเราช่วยกันนะครับรังยศตั้มนะครับรังนี้ รังแรกนะครับผม หัวน้ำหวานก็พอมีนะครับแต่ก็ไม่มาก
ทีมงานก็โทรไม่หยุด
นะครับผมเราจะช่วยตากล้องนะครับ ครับ นะครับแม่เขาบินบองกระบองอยู่นะครับผม
รอยหมูมานอนควาว
ครับอันแม่เขาล้นไปเยอะล่างเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาครับผมนะ อันนี้รังแรกเองนะครับผมเพิ่งมาโยนะครับผม นะครับผมแล้วเราก็ขึ้นไปบนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปรังที่สองครับสมาชิกเราเจออีกรังแน่ครับผม แค่นี้ก็นะครับ
กันนี้
ครับสวัสดีครับนี่รังที่สองแล้วครับมันชมวิธีทำกระมองนะครับผมอันนี้พบรังที่สองแล้วครับผม แล้วจะมีรังที่สามนี่ครับ รังที่สองพบอยู่ตรงโน้นนะครับผมโน่นอยู่โน่นนะครับผมแต่แล้วมาวิธีทำกระมองกันนะครับผม
มองอยู่ตรงนี้
เรียกว่าผักกลางก็คือคบตีพึ่งนะครับผม ผักใต้เราเรียกกระมองนะครับผม
เรามันผิดอะไรที่ไปทุบไหม
มันหลายข้อหานะครับเดี๋ยวทุบมัน บางทีมันเราเก็ตแล้วเราก็ทุบนะครับผม <laughs> ไม่ต้องมีความผิดหันไปแล้วครับทีมงานเรานอนแล้วแหละครับผมลงมาป้าแก่นี่ยังหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วว่าบอกแล้วยังกินน้ำเก๊กฮวยยังกินน้ำเก๊กฮวยทำไมเชื่อ อะไรนะครับทอดเสียอะไรหมดแล้วครับนอนเถอะหายใจห้างๆกันแล้วครับผม
โรยดิน
นะครับ นี่ก็กระมองครับมาชมกันทำกระมองล่างนะครับผม นะครับเขาเอาอะไรก็ได้ครับเสี่ยวยกเข่มาถึง พอคือพอดครับบ้านเรายังคือพอดมากนะครับผักไร่นะครับผม อย่านะต้องเอามาห้างมาครับเดี๋ยวไม่เห็น สองคนเจอกันนะพลานกับมองกับพลานในไหนเล่านี่ <laughs> โอ้พลานชาติกันแล้วกันครับผม
ปัดคูครับ
<laughs> นะครับ
ปัดคูเลื่อน
มาช่วยกันทำกับมองนะครับผม คลิปเราก็ยาวๆเหมือนนี้นะครับเราไปถึงท้ายตอนจับเลยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะครับมันต้องมีวิธีการทำกระมองทำแบบไหนเพื่อ คนเดี๋ยวยังจับไม่เป็นว่าเขาทำกันเป็นไหนวิธีทำที่ครอบจับพึ่งนะครับผม
บัญญัติไปนะครับ
เราห่อเอาไม้ไปไม่สอดนะครับห่อครับก็คือ
จับได้
จับได้แล้วครับแต่ว่าเรามีความกล้านิดนึงแต่ ว่าคนที่ว่าไม่ยังไม่เป็นก็อย่าไปจับก็นะครับหมอไปหมดเราจับไปก่อนนะ ก็ยกเขๆนะครับผม ครับ เนี่ยพลานนะครับวันนี้มืออาชีพนะครับในการทำกระมองครับ มาจากวัสดุ
คนเดิน
แต่ว่าเราหาได้ตามเทแค่รังผึ้งนะครับผม อันนี้เขาเรียกใบอะไรนะ
ใบ เฟิร์น
ใบเฟิร์นปลา
ใบเฟิร์นป้าเฟิร์นป้า
อยู่ในปลาพลูนะครับผมปลาพลู
เฟิร์นป้า
นะครับน้ำนะครับนะเห็นไหมครับน้ำ
ไม้ตันกูด
ใน
ผักกูดปลานะครับเรียกอีกทีนะครับนั่นครับน้ำนะครับผมยกแค่น้ำนะครับเนาะเป็นปลาพลูตัว
ตอนนี้มีเทบน
ปลาพลูเทปนี่ยังปลานั่นครับปลาดุกลำพันมีนะครับในปลาพลูนี่
ที่เด็กอยู่บนมัน
แต่ว่าต้องให้น้ำท่วมก่อนนะครับผมถ้าน้ำไม่ท่วมเขาจะไม่มีนะครับผมเพราะว่าเขาไปเข้าอยู่ในโพรงหมดนะครับปลาดุกลำพัน
หมอมันเดี๋ยวนี้เก็บไปทุ่งมันเก็บไว้นั่น
นะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเราก็ชมตอนขึ้นอีกทีนะครับผม
เดี๋ยวมันม่วน
ไปก่อนตอนนี้ ลงมาต่อกันแล้วนะครับผม
ใหญ่เลย
ครับตอนนี้ครับ ร้านเราก็มีมุ่งหน้าไปที่รังนะครับนู่นรังเดี๋ยวผมพาไปที่รังก่อนนะครับผมพาหลวงนาพลานไปก่อนนะครับ นะครับป้าอะไรกันนะครับนั่นนะครับอยู่ในตอนไอ้กระถินรงไอ้กระถินเทพาล่อมนะครับผม แต่ว่าปลามันก็รกแค่ได้นะครับเป็นปลาหยันบูผสมคมบางนะครับผม นะครับรังไว้นั่นนะครับผม เห็นไหมครับผม นั่นนะครับกิ้งที่บรรโยนะครับผมนั่นครับรังผึ้งแค่นั้นนะครับผมอะไรกิ้ง นั่นนะครับรังผึ้ง นั่นนะครับรังผึ้งนะครับผม นั่นครับ เดี๋ยวเราแลตอนเด็กพลานเราจับดีอีกทีนึงนะครับผม รังนี้นั่นนะครับผม อันนี้พลานเราหยิบขึ้นทางโหน่นะครับผมพลานเรา เปลี่ยนขึ้นทางเปลี่ยนอะไรครับอันนี้ผู้ช่วยครับผู้ช่วยจะรับกระถางนะครับ เดี๋ยวพ่อพลานเราแตะต้นกันตรงนี้ก็ต้องจุดได้แล้วนะครับผม พ่อมันจะเตือนครับ นะครับจอดก็มองได้เลยครับ
นี่ครับเขาเรียกว่าแจ็คนะ
ครับ พลานเราขึ้นแล้วครับก็มองก็แตะได้แล้วครับผม นะครับหลังนะครับผม นะครับพลานเรากำลังจุดก็มองนี้นะครับผมของเราก็จุดแล้วครับของตากล้องก็จุดแล้วนะครับพลานเราจุดโน่นนะครับผม นะครับไปแล้วพลานครับอันนี้ตอนล่มนะครับผมเนื่องจากว่าเขาจุดในปลาโผล่แล้วครับเขาปลวก มันหน่อยใจกินน้ำกินหวยหมากเลยล่มนะครับผม นะครับพลานเราขึ้นไปแล้วครับผม อ๋อให้ว่าพลานเราอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยครับผม นะครับไม่รู้ว่าจะได้หน้าหมากไหมวะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะเนื่องจากว่า เขายังทำไม่นานนะครับผม รังแรกเดี๋ยวที่รังเสร็จนึงก็ได้ไม่มากเลยครับผมว่ารังเขาเพิ่งลืมลงนะครับปล่อยไหวกับเพิ่นเอามอนเข้าบ้านเรา
อิด
นะครับพลานเราขึ้นนั่นนะครับผมนะครับ ให้แล้วพลานแล้วนะครับผมรังหน่วยโง่เยอะครับผมแต่ว่าแล้วว่าโยกเยกโยกเยกเลยครับผม ยังไม่ทำมากแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนเขาไม่ได้พุกเลยครับแขกเขาล่อมเองนะครับผม ยังแล้วว่าโง่โง่เยอะเลยครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
รวมไปแล้วนะครับผม
ยัง
อ๋อพอเริ่มตั้งกระดาษขาวนะครับผมโอ้หัวน้ำหวานช่วยนะครับผม หัวน้ำหวานก็ยังไม่ปิดตานะครับเพราะว่าตั้งหัวกระดาษขาวนะครับผม
แล้วว่ามันลงหลังอ่างโน่เลย
นั่นนะครับ ให้ชัดครับน้ำปลาเราจะบนนะครับผมน้ำปลานะครับเดี๋ยวเราหยอดลงมาอีกเตอร์นะครับได้เห็นปลาเราด้วยนะครับผม นั่นครับผม ปลาเราก็ตีนะครับผมให้แลปลาเราไปด้วยนะครับผมรังเยอะล่างนะครับหัวน้ำหวานพอสวยนะครับผม ชูไม่ได้แก่แล้วครับหัวน้ำหวาน นะครับ อันนี้รังที่สองของวันนี้นะครับเนื่องจากว่าสมาชิกเราเดินลงมาตามแม่มันลงมาจากเอาดอกปลามาพบนะครับผมนั่งนี่ เขาเอาดอกปลาไม่ทับบนนะครับนั่นปัดรังมาเห็นโลกยังไม่มีนะครับ นั่นก็หัวน้ำหวานเอาแล้วครับผมนั่นปลาในนั่นนะครับ พลานเราย้อนกระทางแล้วนะครับผม ครับพลานเราย้อนแล้วครับผม ในสมาชิกเราข้าไปรับนะครับ ครับกระถางนะครับผม พลานเรายังยบนนะครับพลานเรายบนเลยนะครับผม มาชมน้ำหวานได้ครับอีโอ
หอมอีกนะ
พอใจได้นะครับประมาณโคตรได้นะครับผม
ได้
พลานเราจะโน่นนะครับผม ไปครับเราเอาไปนอกเหล่าครับผม นะครับพลานเราอยู่นี่นะครับผม นะครับแล้วแต่ตอนเดี๋ยวพลานเรามานะครับแต่พลานเรามาเดี่ยวกันนะพลานเรางงยงเงงยงเงงลงมานะครับผม นะครับเขาจะลงมาได้นะครับผม
หรือมาด้วยนะ
ครับ ครับ นั่นครับ ในคลิปนี้จบแค่นี้ก็นะครับเดี๋ยวเราไปแลกครั้งที่3แล้วนะครับผม